เอาละครับมาเฮ็ดข้าวผัดพริกกันเนาะครับผมเนาะกับพ่อครัวบ้านนอกเอาครับผมไปครับ ลงผัดเลยเนาะครับ ปรุงรสครับ ผงนัวครับใส่เข้าไป แล้วก็น้ำตาลเนาะครับ ใส่เข้าไป ครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำนิดนึงครับ นะครับข้าวลงผัดครับ เมนูนี้ตามใจลูกค้านะครับข้าวผัดครับ ให้เบิ่งหน้าตาไกลๆเนาะครับ นี่เนาะครับผมข้าวผัด พริกเนาะครับเนาะใส่พริกนั่นเองเนาะครับเนาะ บ่าวจุบก็เฮ็ด ตามลูกค้า เพิ่นสั่งเนาะครับผม สั่งมาแนวใดจัดให้แนวนั้นครับ ไปครับ ใส่กล่องเนาะ จะจะลงเลยนะครับผม ใส่กล่อง นะครับเครื่องเคียงก็จะบ่มีหยังหลายนะครับ แต่บ้านบ่จุเพิ่นก็จะกินแค่ แตงโลงนะครับเนาะกับมะนาวแค่นี้นะครับผมเนาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าตา ก่อนจะไปส่งลูกค้าเนาะครับ นี่นะครับผม สำหรับ ข้าวผัด ใส่พริกเนาะครับผม